สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ สิบแปด เมษายน ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวผันผวนทีเดียวนะคะ ช่วงกลางวันนี้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นใกล้แตะ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ แต่ว่าช่วงกลางคืนมีแรงเทขายออกมา ตลาดมาให้ความสำคัญกับการที่เฟดอาจจะเลื่อนการลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ ทั้งที่จริงๆประธานเฟดก็แถลงตั้งแต่คืนวันอังคารแล้วนะคะว่าเงินเฟ้อดูเหมือนอาจจะไม่ได้แบบลดลงสู่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณว่าอาจจะต้องเลื่อนการปรับลดดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ คือตั้งแต่เมื่อวันเมื่อวานนะคะ ช่วงเช้าแล้วก็ตลาดก็ปรับมุมมองแล้วว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยในปีนี้แค่ครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าอาจจะลดเต็มที่ก็อาจจะสองครั้งนะคะ น้อยกว่าที่ตัวประมาณการดอกเบี้ยหรือว่าดอทพอตนะคะ ที่เฟดคาดการณ์ไว้ตอนเดือนมีนาคม ว่าจะลดดอกเบี้ยในปีนี้สามครั้ง ซึ่งเดี๋ยวก็คงอาจจะต้องติดตามการประชุมเดือนมิถุนายนเป็นหลักนะคะ ก็จะทราบมุมมองของเฟดที่ชัดเจนมากขึ้นว่าตกลงเนี่ยจะลดดอกเบี้ยกี่ครั้งแน่ในปีนี้นะคะ ตอนนี้ก็ตลาดก็คิดว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยแค่แค่ครั้งเดียวในการประชุมเดือนกันยายนนะคะ ทองคำปิดตลาดเมื่อคืน สองพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ลดลง ยี่สิบสอง ดอลลาร์นะคะ ประเด็นเรื่องสงครามตะวันออกกลางอาจจะไม่ได้มีข่าวอะไรเพิ่มเติมเข้ามา ตลาดก็เลยกลับไปให้ความสนใจกับการที่เฟดเลื่อนการปรับลดดอกเบี้ยนะคะ ก็กลายเป็นปัจจัยลบเข้ามา แต่ว่าต้องบอกสถานการณ์ในตะวันออกกลางก็ยังไม่นิ่งนะคะ เราอาจจะต้องยังติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ กอทัสขายทองคำออกมาค่ะ เมื่อวานนี้ สองจุดห้าเก้า ตัน สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามคืนนี้ สหรัฐจะประกาศจำนวนผู้ขอรับการว่างงานตลาดประเมินว่าอาจจะเพิ่มขึ้น สี่พัน รายเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน รายนะคะ มีการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดสองท่านก็คือผู้ว่าการเฟดโบแมน แล้วก็ประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะคะ อาจจะให้ความเห็นคล้ายๆเจอโรมพาวเวลประธานเฟดก็ได้นะคะ ว่าก็อาจจะแบบไม่ได้ลดอัตราดอกเบี้ยเร็วอย่างที่คาดไว้ตอนแรกนะคะ แนวโน้มราคาทองคำก็คิดว่าในระยะสั้นอาจจะฟื้นตัวนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในตะวันออกกลางเป็นหลักอยู่ นะคะ สถานการณ์ถ้ามีข่าวอะไรที่ดูเหมือนรุนแรงเนี่ยทองคำก็พร้อมที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ทุกเมื่อ แนวรับให้ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า สองพันสามร้อยสี่สิบ แนวต้าน สองพันสามร้อยแปดสิบ แล้วก็ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งเมื่อวานทำ all time high นะคะ ช่วงเย็นๆเลย สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เพราะว่าราคาทองตลาดโลกในช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมา แนวรับ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สี่หมื่นหนึ่งพัน ถ้วนนะคะ แนวต้าน สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ คำแนะนำการลงทุน ตอนนี้ทองลงมานะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะให้เราเข้าไปซื้อเก็บนะคะ เรา เราซื้อตอนที่ทองปรับตัวลงก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าประเด็นเรื่องตะวันออกกลางก็ยังไม่นิ่งทีเดียวนะคะ Gold สำหรับ โกลด์ Future นะคะ แนะนำว่าก็เข้าซื้อได้นะคะ จุดที่ให้เข้าซื้อเนี่ยนะคะ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ เป็น เป็นจุดโปรของเมื่อวานนี้นะคะ คัทลอสอาจจะประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วนถ้าเป็น Gold Online Future นะคะ ก็บวกพรีเมียมไป สามสิบ ดอลลาร์นะคะ ก็เข้าซื้อ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ cut loss ประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะ เงินบาทกลับมาอ่อนค่าอีกแล้วเมื่อวานนี้นะคะ สามสิบหกบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์นะคะ อ่อนค่า สิบสาม สตางค์นะคะ ก็เป็นประเด็นหลักก็คือเงินดอลลาร์ก็ต้องบอกว่ากับแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่เมื่อวานเงินดอลลาร์เริ่มอ่อนค่าลง บาทวันนี้อาจจะนิ่งนิดหนึ่งนะคะ แนวรับเงินบาท สามสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบหกบาทแปดสิบ สตางค์นะคะ ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบหกบาทสามสิบ สตางค์นะคะ แนวต้าน สามสิบหกบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในทองคำนะคะ สวัสดีค่ะ